จะเริ่มลองเริ่มรูปที่2กันก่อน ใช้เส้นล่างเหมือนเดิม ร่างรูปทรงตรงหลังคาเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หลังคา อันนี้เป็นปล่องควัน และจะมี ด้านล่างเนี่ย เป็นสอบแป๊บนึง ด้านใต้หลังคาเนี่ยสีใกล้เคียงสีใกล้เคียง ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆหลังคา ช่องสีแดง ปล่องควันเป็นสีเขียวเข้มๆ แล้วจะเป็นช่องประตูช่องหน้าต่างแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้ ยาวเท่ากับหลังคา กับซ้ายขวาแบ่งตรงกลาง มันก็จะได้พอดีแบ่งตรงกลางปุ๊บ ได้ซ้ายขวาพอดี นี่พื้นด้านล่างสุด ยังไม่สุดอันนี้ยังนะคะ และจะมีอีก ช่วงบันได มีกล่องนี้ ด้านข้าง ที่ต่อออกมาเป็นระแนง เราเริ่มแบบนี้ก่อน เริ่มเส้นล่าง หลังคา ปล่องควัน สีเขียวด้านล่างขีดไปไกลๆก่อนได้ เสร็จแล้วด้านล่างนี้ จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆผืนผ้ายาวๆ แคบๆสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแคบๆอันนี้ แล้วก็จะมีช่วงที่เป็นช่วงหน้าต่างประตูเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามช่อง ช่วงบันได ตรงกลางคือบันได ช่วงที่เกินออกมาด้านข้าง เริ่มร่างแบบนี้ได้ เก็บตรงหน้าหลังคาด้านบนสุดเป็นเส้นคู่เล็กๆติดๆกันใกล้ๆกัน ด้านซ้ายด้านขวาออกมา เส้นที่เราล่างหลังคาด้านบนเป็นเส้นคู่ด้านล่างก็เป็นเส้นคู่ เน้นเส้นตรงช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเขียวเล็กๆที่เราทำ มันจะเป็นระแนง เป็นช่อง เก็บ น่าจะเป็น กันสาดอะไรของฝรั่ง แต่ด้านช่อง ประตูหน้าต่างมันจะเริ่มมีรายละเอียดมันจะเป็นเสา เพิ่มเส้นคู่เป็นเสาก่อน ช่วงนี้เราก็จะค่อมเส้นตรงกลางสีม่วงไปเลย เสา มีช่องห่าง มีเส้นคู่เล็กๆอันนี้ข้างล่างนี้ใหญ่สี่เหลี่ยมจัตุรัสจัตุรัสแล้วก็เป็นเส้นสี่เหลี่ยมนี่จัตุรัสนี่ก็เป็นสี่เหลี่ยม ด้านตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้เห็นภาพชัด เป็นเส้นคู่ เกินออกมาจากอาคารบ้าง ช่วงเสาเส้นคู่ของเขา ช่วงบันไดหนึ่งบันไดสอง แล้วส่วนด้านนี้ของฝรั่งเขาจะมี เป็นกระเบื้องเป็นอิฐแดง ซ้ายกับขวา เราใส่รายละเอียดแนวเส้นแนวนได้เลย ใส่เส้นแนวนอน ด้านล่างสุด หนึ่งเส้นสองเส้นให้มีความหนาของเส้น ด้านนี้ของฝรั่งเขาจะเป็นเส้นเฉียง เราตีเส้นเฉียงไปได้เลยก็นี่ก็นำภาพมาจากใน Pinterest นะคะในการฝึกภาพที่2การสเก็ตบ้านอาคารเล็กๆฝึกจาก บ้านที่เป็นหน้าตรงก่อน ภาพที่2นี่ก็จะเริ่มแบบมีเสาของบ้านแหละ แต่มีหลังคา มีบันได มีโครงสร้างเหมือนเดิม ที่ เพิ่มเติมก็คือจะมีปล่องควัน แล้วก็ มีประตูอยู่ช่วงกลางค่ะ เรากำหนดซ้ายขวา ประตูสูง ไม่ต้องเอาชิดกับใต้นี้นะคะ มีเส้นคู่ ด้านซ้าย เส้นคู่ด้านขวา เส้นคู่ด้านบน ใส่ดีไซน์ของหน้าต่างเส้นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแนวตั้ง อันที่1และอันที่2ด้านบน ส่วนด้านล่างก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่จะสั้นกว่า ให้รู้สึกว่าเป็นประตูได้ ถ้ามันกว้างไปเราสามารถเพิ่มเส้น ล้อมรอบตรงนี้ได้อีกรอบนึง ส่วนหน้าต่างก็กำหนดซ้ายขวา เพิ่มสี่เหลี่ยมโดยรอบ เป็นเส้นเล็กๆ เดินวิ่งตามไป แล้วก็สี่เหลี่ยมรอบนึงใหญ่กว่าเดิมนิดนึง ผ่าครึ่ง ข้างในเหมือนเดิมค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นเส้นคู่เป็นเส้นคู่เหมือนกัน ส่วนด้านล่างเราก็ทำเหมือนเดิม ด้านซ้ายด้านขวาลงมา แล้วขีดแนวนอน เป็นเส้นคู่เป็นกระจก ซ้ายขวาแบ่งให้มันเท่ากัน ขีดลงมา มีเส้นล้อมรอบหนึ่งรอบแหละ อีกรอบหนึ่งให้มันใหญ่กว่าเดิม ผ่ากลางเพื่อจะทำเป็นหน้าต่าง เฉพาะด้านบนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีเส้นคู่ให้เป็นสัญลักษณ์กระจก ด้านล่างก็คือจะขีด ด้านซ้ายขีดแนวตั้งด้านขวาก่อน แล้วก็ระบายให้เป็นกระจก เดี๋ยวจะก็อธิบายการเขียนกระจกอีกรอบหนึ่งนะคะ ลง เงากระจกให้มันดำนิดๆเสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดของภาพ ของควานมีเส้นใหญ่ เส้น คู่แนวนอน หนึ่งเส้นด้านล่าง เล็กลงมานิดนึง เตี้ยกว่าเส้นที่เรากำหนดไว้ขีดลงมาถึงพื้น ใส่เส้นแนวนอนขีดไปเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบให้เป็นเส้นใกล้ๆกันแต่ว่าระยะ ให้ใกล้เคียงกัน ฝึกขีดเส้นแนวนอนให้ใกล้ๆกัน เป็นเส้นเล็กๆไม่ต้องเส้นใหญ่มากไม่ต้องห่างกันมากค่ะอันนี้คือใช้กระดาษ ซีล็อกนั่นเอง70 กรัม80 กรัมได้ค่ะ ยังไม่ต้องฝึกด้วยกระดาษปอนด์กระดาษปอนด์ก็มี100 ปอนด์ แล้วก็125 ปอนด์300 กรัม300 กรัมมันก็จะเหมาะกับการลงสีน้ำกระดาษ100 ปอนด์มันก็จะมีสองฝั่งด้านหลังมันก็จะเรียบอีกด้านหน้าก็จะเรียบก็มีและอีก ประเภทหนึ่งก็คือด้านหลังเรียบด้านหน้าขรุขระ แล้วแต่เราจะชอบแล้วก็จะถนัดใช้ วัสดุด้านไหน อันนี้เรามาเพิ่มเก็บรายละเอียดตรงหลังคาและ หลังคาเขาจะมีเส้นนี้คืออะไรก็ไม่แน่ใจของฝรั่ง มีเส้นแนวตั้ง ขีดให้ถึงเส้นที่เรากำหนดด้านบนขีดลงมาถึงด้านล่างบางคนขีดนี้แล้วก็แบบนี้ มันเหมือนไม่เสร็จนะคะมันไม่ค่อยเรียบร้อยก็ทำให้มันถึง พอเรามาต่อเงี้ยมันจะไม่สวยตรงนี้ อันนี้ก็ใช้ปากกาหมึกซึมธรรมดาแต่อันนี้แบบไม่กันน้ำ แต่มันก็ลื่นดีแล้วแต่เราถนัดเรามีอันไหนเราก็ซื้ออันนั้นใช้ หรือมีอันเก่าก็เอาอันเก่ามาใช้ได้ ด้านข้างก็จะมีเป็นเส้นคู่ ช่วงรอยปิดตรงนี้ค่ะเขาจะไม่เสมอกับเส้นด้านนอกสุด แล้วก็ใส่ไม้ระแนง อันนี้ก็คือการฝึก การสเก็ตภาพ หน้าตรงก่อนสำหรับบ้านเล็กๆพอเราฝึกไปเรื่อยๆเราอาจจะเขียนภาพนี้แต่เป็นภาพ perspective แบบเอียงๆแล้วก็เริ่มใส่บรรยากาศต้นไม้ ได้ โอเคเดี๋ยวจะขยายแบบอีกรอบนึง คราวนี้ฝึกเขียนหน้าต่างปกติ ขอขยายปากกาเส้นใหญ่ขึ้น หน้าต่างก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากึ่งๆจัตุรัสแต่เป็นผืนผ้า มีกรอบล้อมรอบปุ๊บก็จะมีเส้นคู่ ซ้าย ขวา อย่าเพิ่งให้เส้นติดด้านบนสุดล่างสุดเว้นไว้ก่อนแล้วเราก็ลากเส้นนี้มาเจอกัน ลากเส้นนี้มาเจอกัน ส่วนหน้าต่างของฝรั่ง เขาจะเป็นบานยกในรูปที่ต้นแบบที่นำมานะคะแล้วเราก็เพิ่มเส้นคู่ด้านข้างอีก ซ้ายขวาเส้นคู่แต่ว่าอันเนี้ยจะชิดกันสังเกตว่าเส้นจะชิดกัน แล้วมันก็จะรีบมันจะเล็กมาก ค่อยๆฝึก แล้วก็ผ่ากลาง เป็นเส้นคู่ให้มันใหญ่หน่อย เฉพาะด้านในก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยม เฉพาะด้านบนกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ผ่ากลาง นี้ได้เลย ผ่ากลางเป็นเส้นคู่ ส่วนบานเปิดด้านล่างที่บอกเป็นบานยกก็คือกำหนดซ้ายขวาก่อน ขีดลงมาแต่ยังไม่ต้องถึงพื้นตรงนี้ ลงมา โอเค แล้วก็ผ่ากลางตรงกลางเลย ที่เหลือก็คือระบาย เงาสีดำ ระบายให้เรียบร้อย ส่วนการเขียนประตู ขีดเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนว ตั้ง ประตู กำหนดเส้น ด้านซ้ายลงมาถึงพื้น วงกบประตู เป็นเส้นคู่ติดกันเฉพาะด้านล่างให้ถึงด้านบนเว้นไม่ต้องถึง เราสามารถกำหนดเส้นคู่ชิดเข้ามาได้อีก ซ้ายกับขวา แบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดของ ประตูลวดลายที่นักออกแบบเขาออกแบบไว้ มันก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านซ้าย ด้านขวาอย่าให้ชิด ความสูงของ ดีไซน์อันแรกจะสูงจะยาว ขีดเหมือนเส้นปะ ขีดเหมือนเราขีดเส้นปะ มาลากเส้นลงมาตรงๆ ฝึกแรกๆมันอาจจะไม่ตรงเราสามารถใช้ดินสอล่างได้หรือว่าดินสอสีล่างเพื่อมันเห็นชัด แต่เส้นคู่เล็กๆนี้เราจะเติมก็ได้นะคะหรือไม่เติมก็ได้ พอถึงด้านล่างเปลี่ยนเป็นเส้นปะ เหมือนกันแต่ไม่ต้องเอาติดกับพื้น เนี่ยถ้าเส้นไม่ถึงเราก็มาเติมให้มันเต็ม พอเราเติมเส้นคู่ปุ๊บมันก็จะสวย เรียกว่าคิ้วโอเค เราจะเพิ่มน้ำหนักเส้นคือด้านบนวงกบ ด้านบนสุด กับด้านขวา เพื่อให้มันดูลึก เพื่อให้มันรู้สึกว่ามันเป็นประตูที่ไอ้ตรงนี้มันจะปูดออกมาวงกบประตู โอเคสำหรับ บ้านแบบที่2ก็ ลองฝึกกันนะคะ แล้วพบกันใน EP ต่อไปจ้า